Welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษ English Subject with Teacher ผักบุ้งพิชการ ก็มาพบกับคุณครูผักบุ้งพิชการรอบสองอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย หูคุณครูขามันดูยากจังเลย Comparative Superlative Adjectives about animals การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ animals หรือเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองค่ะ อาจจะฟังดูแล้วงงๆ แต่ว่าอย่าเพิ่งงง เดี๋ยวเราไปติดตามต่อไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมาทบทวนความรู้กันก่อน เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะคุณครูก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ animals ไปพอสมควรเลยนะคะใน unit ที่ สาม เนาะให้นักเรียนทบทวนนะคะ ดูรูปภาพแล้วบอกคุณครูค่ะว่า เจ้าสองตัวนี้คือตัวอะไร ตัวแรกค่ะ อะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรนะ crocodile crocodile ก็คือจระเข้ค่ะ และตัวนี้ล่ะ ตัวอะไรคะ squirrel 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 ก็คือกระรอกค่ะ ไหนใครตอบได้ทั้งสองตัวเลย เก่งและยอดเยี่ยมมากๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์เป็นยังไงนะ เอาละค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ดูตารางที่คุณครูนำมาให้ดูนี้นะคะ ให้นักเรียนดูก่อนนะ ตารางแรกดูนะคะ ระดับธรรมดา positive degree นะคะ ทางซ้ายสุดก็จะเป็นคำคุณศัพท์หรือคำ adjective ที่เป็นปกตินะคะ ส่วนตรงกลางก็คือระดับกว่านะคะ ระดับกว่า comparative degree นะคะ ก็จะมีคำว่ากว่า หรือเราเรียกว่าขั้นกว่าก็ได้ค่ะ ส่วนทางขวามือนะคะ จะเป็นระดับสูงสุด superlative degree นะคะ จะมีคำว่าที่สุดที่สุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ๊ะทำไมต้องเปรียบเทียบล่ะ ซึ่งให้นักเรียนดูคำแรกนะคะ fast fast ก็คือรวดเร็ว พอมาอยู่ในขั้นกว่านะคะ comparative faster faster ก็กลายเป็นว่ารวดเร็วกว่า ซึ่งก็ให้สังเกตให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าเขามีอะไรเติมอะไรมา er er ก็เป็นรวดเร็วกว่า พอขั้นสูงสุด fastest fastest รวดเร็วที่สุดเห็นไหมคะอ่าก็คือมี est est นะคะ แล้วก็มีคำว่าที่สุด อันนี้ก็คือการเปรียบเทียบ fast ก็เร็ว faster เร็วกว่า fastest รวดเร็วที่สุด อันนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปค่ะคำว่า slow slow คือช้า slower คืออะไร ช้ากว่า slowest ช้าที่สุดเห็นไหมคะ การเปรียบเทียบ ช้า ช้ากว่า ช้าที่สุด ทีนี้มาดูอีกค่ะคำว่า big big คือใหญ่อ่าปิดไว้ก่อน ปิด แล้วถ้าใหญ่กว่าล่ะ ก็คือ bigger G E R bigger ใหญ่กว่า ปิดไว้อีกทีหนึ่งแล้วอะไรใหญ่ที่สุด biggest biggest ใหญ่ที่สุด อ่ะ ทีนี้ให้นักเรียนดูคำสุดท้ายนะคะ small small คือเล็ก เล็กกว่า smaller smaller เล็กกว่าแล้วอะไรเล็กที่สุด smallest smallest อ่า เห็นไหมคะนักเรียนเข้าใจไหมเอ่ยคำ adjective ธรรมดา ถ้าเติม er หรือตัวข้างหน้า er นะคะ ก็จะเป็นกว่า แล้วถ้า est ก็จะเป็นที่สุดนี่นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์ในบทที่ สาม กันว่าเกี่ยวเนื่องกันยังไงนะ ซึ่งนะคะในบทที่ สาม เรื่อง animal นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบความอะไรคะ fast ความเร็วนั่นเองนะคะ เจ้า hare กระต่ายป่า fast แต่เจ้าละมั่ง gazelle faster but อะไรคะ cheetah is fastest นั่นก็คือเร็วที่สุดกระต่ายป่าวิ่งเร็ว ละมั่งเร็วกว่า แต่ชีต้าเร็วที่สุดนะคะ ต่อไปมาดูการเปรียบเทียบความช้าบ้างค่ะ อันนี้ก็คือ tortoise slow sloth slower and snail slowest เต่าช้าแล้ว แต่เจ้า sloth ช้ากว่า และเจ้าหอยทากช้าที่สุดนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็เป็นการเปรียบเทียบอะไรคะ big ความใหญ่กว่าขนาดนะคะ Crocodile big giant squid bigger blue whale biggest เห็นไหมคะว่าจระเข้ตัวใหญ่ แต่หมึกยักษ์ใหญ่กว่าแต่เจ้าวาฬสีน้ำเงินใหญ่ที่สุด นั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายแล้ว เปรียบเทียบความอะไรเอ่ย ความเล็กนะคะ small squirrel small mouse smaller and gecko smallest อ่า เจ้ากระรอกตัวเล็ก แต่เจ้าหนูตัวเล็กกว่า และเจ้าจิ้งจกตัวเล็กที่สุด อันนี้นะคะก็คือการการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ค่ะ ไม่ยาก ไม่ง่าย <laughs> ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมความรู้กันดีกว่า เอาละค่ะ คุณครูนะคะก็มีคำมาให้สองคำนะคะคำว่า young และคำว่า tall ให้นักเรียนนะคะใช้การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์มาช่วยค่ะ ดูข้อแรกเลยนะคะคำว่า young นักเรียนคิดว่าต่อไปเป็นอะไรเอ่ย young younger ค่ะ เอ๊มี younger แล้วอ่า sorry young ก็คืออะไรคะอ่อนวัย younger อ่อนวัยกว่าแล้วอะไรอ่อนวัยที่สุดก็ต้อง youngest youngest ค่ะอ่ะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่า tall tall คือ สูง ถ้าสูงกว่าล่ะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ก็ต้อง taller นะคะ taller แล้วอะไรสูงที่สุดคะ ตอบได้ไหม tallest tallest คือสูงที่สุดค่ะ อันนี้นักเรียนก็ได้มีการทบทวนนะคะ ง่ายๆค่ะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะได้เรียน comparative ไปแล้วนะคะ ก็เป็นการเรียนรู้คำคุณศัพท์ว่าคำแต่ละคำมีการเปรียบเทียบกันยังไง ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็ใช้การเปรียบเทียบแบบนี้เป็นเรื่องปกติเนาะ ดังนั้นการบ้านนะคะก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ workbook หน้า สามสิบแปด นะคะ เปิดไปที่หน้า สามสิบแปด แล้วก็เติมคำได้เลยค่ะ ง่ายๆ สั้นๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาภาษาอังกฤษเรื่องการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่านักเรียนนะคะจะไปฝึกฝนและก็ฝึกอ่านภาษาอังกฤษ ด้วยตนเองจะได้คล่องๆนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ ชั่วโมงหน้าค่ะ See you next time. Bye bye.